Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
เย้
สวัสดีทุกคนนะ
เราไม่สวัสดี เพราะว่าจริงๆเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราอยู่ที่ระนองแล้วก็เราจะไป เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกงาว เมื่อวานเราแอบแวะไปดูแล้ว นิดนึงแต่เรายังไม่ได้เข้าไปข้างใน เดี๋ยววันนี้เราจะไปน้ำตกงาว แล้วก็ ไปไหนอีก นั่นไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อน แล้วแต่อารมณ์แต่ที่นี่ฝนตกตลอดเวลา
ใช่
กลัวว่าคนคนระนองก็ไม่ คนระนองก็ไม่ถอดเสื้อกันฝนกัน
นี่
วันนี้สวยมาก ถ่ายรูปดีนะ ฝนก็ตกนะ แต่ว่าที่นี่ก็ ก็ต้องเที่ยวตอนหน้าฝน เพราะว่าเพราะว่าเป็นหน้าร้อนนั้น มันจะไม่สวย
ไม่มีน้ำ
มันจะไม่มีน้ำ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็ต้องมาหน้าฝนแน่แหละ อืม ไปกัน
เออเราไม่เอาน้ำเอาน้ำเลยแต่ว่าใกล้
มันเดินห้าร้อยเมตรนะ
ๆต้องได้
น่าจะไม่ไกลมาก สวยมาก
ดูนี่ดิ
คือมันเป็นแบบระหว่างทางอะแต่มันสวยมาก
สุดยอด ดูดิ
แต่ว่าฝนตกมันก็ไม่เป็นน้ำดำนะ
ไม่ใช่น้ำใสเลยนะ
ฝนตกแต่คือน้ำไม่ได้เป็นแบบน้ำโคลนอ่ะ
ไม่ได้เป็นแบบน้ำโคลนๆเลยเนาะ อืม
แสดงว่าคือปกติอันถ้าว่าฝนไม่ตกคือมันไม่มีน้ำแน่เลย
นี่ดูดูนี่ดิ ดูว่าฝนตกขนาดนี้เมื่อคืนฝนตกกลางคืนนะ
แบบน้ำใสมากอะคือกูอะแบบตอนแรก
โอ้ใส่กริบเลย
ตอนแรกก็กังวลว่าเฮ้ยน้ำมันจะเป็นสีน้ำตาล
ใช
น้ำปลาไหมแต่ว่าเฮ้ยมันไม่เป็นว่ะสวยมาก
่ เอ๊ะ ไมโตซอ
ฝนตกแล้วก็แบบว่า อ่ะเราขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้เหรอ แล้วเราเดินกันมาทำไมวะ
น่าจะไม่ได้มั้งมันน่าจะเจ้าหน้าที่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยแต่ตรงนี้อุ้ยคนตรงนั้นสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดู
ระวังเลย
มันลื่นหน่อยนะเพราะว่า ฝนมันตกอ่ะ โหสวยมากเหมือนอยู่แบบต่างประเทศอ่ะ คนดูตรงนั้นดิ สวยมากทุกคนดูนะ น้ำตกข้างล่างมันสวยมาก เราอยากอยู่ในเฟรมเอาเราอยู่ในเฟรมนี้นะ สวยมาก
อะไร
เพิ่งเห็นแบบ
โอ้ มันแบบทางเดิน
สวยมากโอ้น้ำตกนั้นสวยมาก
ในแบบ เรียกไงทางเดินในจินตนาการเหรอไม่ใช่
สวยอ่ะ
ทางเดินพิศวง เหนือ เหนือขั้นบันไดตรงเนี้ยเล็กๆเป็นน้ำตก นี่ทุกคนดู ไปแค่ระวังทางก็สวยแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปต่อ
ข้างบนนู้นนะ
เออ
ไป
สวยมาก อ๋อนู่นมันมาจากข้างบนนู้น ถึงแล้วเดินนิดเดินแป๊บเดียวนะแต่ว่าเราแวะเยอะ เย้ ทำไมเราไม่เดินที่แห้งกันเลย
มันไม่มีที่เที่ยวเลย มึงดูไอ้เหี้ยจะกัดทะลุมิติมา เหี้ยทะเล
ไม่รู้ในกล้องมันเห็นไหมแต่มันสวยมาก เอาไปไว้จุดจุด เรามาน้ำตกบุญปานกันก็ถึงแล้วมันเป็นน้ำ
ปุญญาบาล
เออบุญญาปานนะ
ปุญญาบาล
ปุญญาบานอะไรนะ
แห่งกระบุรี
นั่นแหละ มันเป็นมันอยู่ติดถนนเลย คนละคนละยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ยี่สิบบาท
คนละยี่สิบบาทโอเคไปฝากเอิญถือหน่อยทีนี้
ใช่
เราเราขึ้นไปตั้งบนนู้นก่อนไหม
นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนก็ได้ โห เอากับมันเด้ ไปดูดิทุกคน ว้าว โหสวยมาก
เดี๋ยวให้ทุกคนดู มุม สวยมากแล้วมันอยู่ติดถนนตรงนั้นเองแค่นั้นเอง สวยมาก
เราจะเดินขึ้นไปตรงนั้นได้เปล่าวะลื่นปะเนี่ย
มันต้องลงจากข้างล่างเลย
ใช่ลองดูแล้วกัน
รับแสงเอ้ยรับละอองน้ำ สวยมากใหญ่มาก เย่วันนี้เราจะกลับกันแล้วแล้วก็
ต้อนรับด้วย
ฝนตกซึ่งเรา
ฟ้าที่ชุ่มฉ่ำ
เผื่อใครจะไม่ยังไม่รู้เรามามอไซค์นะแล้วก็ฝนตกเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเรากลับกันแล้ว แล้วก็ นั่นแหละ
น่าจะทั้งทาง
น่าจะเปียก
ยาว
ยาวๆแต่ว่าไม่เป็นไรโอเค
ๆสี่ร้อยกว่าโล
บายบายเลยคลิปนี้
โอเคบ๊ายบาย
รอดู
เจอกันคลิปหน้า
คลิปนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะแต่ว่าเออก็บายบายนั่นแหละคลิปหน้าไปไหน มีแผนอยู่แต่เดี๋ยวค่อยรอดูแล้วกันว่าไปไหนนะบายบาย
บ๊ายบาย
Living.